ทำงานทำงาน สายแม่พี่น้องแม่นี่ฝ่าว่าสัน แล้วมันก็จะไม่มีอะไรขายด้วย แม่นี่ก็เลยต้องซื้อยืนซื้อของโดนแห้ง วันนี้วันอาทิตย์ แม่นี่สิย่างไปเส้นนั่นก็ได้เด้ เขาทำถนน ข้างที่มีนี่ยังเคยยังมากเลยเขาทำถนน ตายแล้วตายแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ทุกคน เดินสบายมาก ตัวสิได้เป็นนั่นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องพอดีกับแม่เนี่ย แหล่ก็เก้าอีก ย่างตากแดด จะถือหอมมันก็เกะกะเด้พี่น้อง ย่างเป็นเพื่อนกันทุกคน ชีวิตการทำงานนะทุกคนเนาะ แม่นี่นี่ฟ้าสาวเด้ยามมื้อเช้า แต่วันอาทิตย์นี่ไลฟ์สดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าหยังแม่นี่ต้องเฝ้าไป วันอาทิตย์เพิ่นสิมีลูกค้าประจำ มาจองไว้อยู่แล้วจังซี่นะพี่น้องก็ต้องเฝ้าไปให้ทัน พญานาคเราก็อยู่ฟังที่ เราก็ย่างย่างนะทุกคน เรายังเป็นผู้เฒ่าดอกเราก็ยังขยันย่าง แม่นี่ก็เป็นผู้เฒ่าดอกว่าแต่ก็บ่ทันได้ปานใด <laughs> เข้าข้างเจ้าของเนาะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นี่นะแม่เด้อทุกคน ขอบคุณหลายๆสำหรับ พี่ๆน้องๆเพื่อนฝูงเฮาเนาะทุกคนที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ให้แม่นี่ ร้อนมาก เดินสะพานลอย วันนี้จะต้องเดินทุกวัน แม่นี่อาจจะหยุดวันพุธทุกคนทุกวันพุธ นอกจากจะมีธุระจำเป็นหรือว่าไปหาหมอหรือหยังสิ ก็จะอีก แต่ค่ะถ้าปกติการทำงานของแม่นี่คือหยุดวันพุธ หยุดก็บ่ใช่ว่าสิได้พักผ่อนเด้พี่น้อง หยุดแม่นี่ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็จะแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อกี้แม่นี่ยืนซื้อ ต้มเลือดหมูอยู่ฝั่งตรงข้าม ถ้าแม่นี่ข้ามถนนมองหันได้แม่นี่ก็ฮอดไวเลย ตอนนี้แม่นี่ต้องย่างย้อนกลับขึ้นมา เพื่อมาข้ามสะพานลอยพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว แต่ปานนี้ก็บ่ผอมอยู่เนาะพี่น้อง แต่ปานนี้ก็บ่ผอมอยู่ ออกกำลังกายก็ออกว่าซั่น ตายแล้วตายแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะย่างไปหมู่แน่มื้อนี้ เช้าวันอาทิตย์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณบ๊ายบาย